สวัสดีครับวัวทุกท่าน วันนี้ เราจะมาทำคลิป คนฆ่าวัวกันนะครับ เนี่ยฆ่าวัวแบบเบาๆเนี่ย เช่นเป็นอมตะ
สวัสดีค่ะ
นี่วัว
ไม่ตาย
เลย
ไม่ตาย
เป็นใครเนี่ยวัวเนี่ย เอ้ย
คนรู้
เอ้ย เอ้ยกอดกันเลยเหรอเนี่ยโอ้
โม
วัวกินนมผมทำไม
อืม
เนี่ย
กินกุ้งยังลูก
เอ้ย โดนวัวกิน คน วัวโดนคนกินกลายเป็นคนคนโดนวัวกินกลายเป็นวัว เนี่ยกลายเป็นวัวแล้วโอ้ย คนกิน โอ้ยเจ็บ ฉันกลายเป็นวัวแล้ว คน วัวโดนคนกินก็กลายเป็น วัวตัวนี้ก็กลายเป็นคน วัวคนตัวนี้กลายเป็นวัว เอ้ย ฉันต้องฆ่ามนุษย์ให้ได้เลย อ้า
เอื้อมนุษย์ตาย
แต่ วัวก็ตายไปก่อน วัวตายไปแล้ว ว่า เราไปหาของกินกันดีกว่า โอ้นี่ไง ของกิน นี่